ส่วนอีกเรื่องหนึ่งทุกท่าน เรื่องนี้ผมเข้าใจว่าคุณรัชพลน่าจะ ฝังใจแล้วก็ อยู่ในความเจ็บปวดไปทั้งชีวิต คือคุณรัชพลท่านมีพี่ชายมีพี่น้องแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ ในมุมของคุณพ่อคุณรัชพลเนี่ย คือปล่อยให้คุณพ่ออยู่บ้านคนเดียว
ค่ะ
อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ เพราะเหตุผลว่าพ่อเนี่ยชอบกินเหล้าแล้วพอเมาเสร็จก็ชอบมาด่าลูก ลูกก็เลยไม่อยู่กับพ่อ ก็ออกไปใช้ชีวิตกันแต่เรื่องเนี่ยวันดีคืนดีคุณรัชพลก็อยากจะกลับไปหาพ่อ ที่ ห้องเช่า ไปถึงปุ๊บเนี่ย ฝั่งตรงข้ามซอยเนี่ยมันมีปั๊มพีที ก็เลยแวะเติมลม นะฮะ แวะเติมลมรถ พอแวะเติมลมรถเสร็จปุ๊บเนี่ย เหลือบไปเห็นในฝั่งตรงข้ามปากซอยพุทธบูชา5ที่พ่ออยู่ข้างในนั้นเนี่ย เห็นลักษณะเหมือนพ่อ
อืม
นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็ก้มเล่นมือถือ
อืม
รัชพลก็ยังไม่อยากจะไปคุยกับพ่อคิดว่าพ่อยังโกรธอยู่ ข้างหน้ารถที่เห็นพ่ออยู่ฝั่งนู้นก็มีเป็นแพ็คน้ำ
ค่ะ
ก็เท่ากับวันนั้นไม่ได้คุยกับพ่อ ผ่านมาไม่นานเวลา พี่ชายโทรมาบอกรัชพลว่าพ่อเสียแล้ว
อืม
เฮ้ยก็เพิ่งเห็นนะ
อืม
แล้วเสียได้ยังไงแล้วที่น่าแปลกใจคือ เห็นว่าเสียมาถึง4 วันแล้วด้วย
คือที่รู้ว่าพ่อเสียค่ะเพราะว่าคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกับพ่อของคุณรัชพลเนี่ยเขาแจ้งมาบอกว่าห้องชั้น3ห้องของคุณพ่อเนี่ยมันมีกลิ่นเน่า กลิ่นเน่าเนี่ยคือโชยคลุ้งออกมาเลยอะค่ะแล้วใต้ประตูห้องเนี่ยมันมีเหมือนน้ำสีแดงคล้ำคล้ายกับเลือดมันไหลออกมาจากข้างใต้แล้วก็มีกลิ่นเน่าเนี่ยรุนแรงมากๆเลยนะคะ ประตูห้องมันล็อกอยู่แม่บ้านเนี่ยเป็นคนเอากุญแจสำรองมาเปิดประตูแล้วก็ไปเจอกับร่างอะค่ะร่างของคุณพ่อเนี่ยนอนตะแคงเลือดไหลทุกส่วนของร่างกายมีเลือดไหลออกมานะคะก็นอนจมกองเลือดอยู่สภาพเนี่ยคืออืดและ บวมอืดและคำถามก็คืออ้าว แล้วคนที่เห็นนั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์นี่คือใครอะคะ
นั่นนะ คือทีนี้คุณรัชพลที่เป็นลูกชายคนเล็กคนสุดท้องของบ้านนี้นะรัชพลองอาจเนี่ย คือก็เกิดคำถามว่า เอาพ่อเสียมา4-5 วันแล้วเนี่ย และคนที่เห็นอยู่ที่ ฝั่งตรงข้ามปั๊มพีทีเนี่ยใครเพราะเพิ่งเห็นนะ
ค่ะใคร
คือก็เชื่อไปว่าเหมือนจะเป็นวิญญาณพ่อหรือเปล่าที่มาต้องการจะบอกลูก แต่อีกมุมหนึ่งถ้าเกิดเราจะคิดก็ คุณรัชพลบอกว่าเห็นใส่หน้ากากอนามัยด้วยก็อาจจะเข้าใจผิด
อ่า
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆนี่แสดงความเสียใจกับครอบครัวองอาจ ครอบครัวของคุณรัชพลเข้าใจว่า เรื่องนี้น่าจะ ทำให้ครอบครัวแล้วก็คุณรัชพลเองก็คงจะเจ็บปวดไปอีกนานเพราะว่าจังหวะที่พ่อเสียเอง
ค่ะ
ลูกเองกับพ่อก็ยังไม่ได้คืนดีกันยังระหองระแหงกันอยู่
ระหองระแหง อืม
เสียใจด้วยนะครับเสียใจด้วยจริงๆนะครับ คือเจอเคสอย่างนี้หลายๆครั้งเนี่ย คือลูกก็จะมาบอกว่าถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ก็คือวินาทีก่อนที่พ่อจะเสียก็อยากจะอยู่กับพ่อ
ค่ะ
เสียใจกับท่านนะครับก็ไม่มีใครคาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะ